วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ Keyless นะครับผมหน้าจอ LCD ติดตั้งใน BMW E46 นะครับผม นะครับจะมีคลายล็อกครับผม ล็อกครับ คลายล็อกครับ ต่อมานะครับผมเราจะมาดูฟังก์ชันสั่งสตาร์ทจากรีโมท LCD นะครับผม ครับกดสั่งสตาร์ทครับ รอสักครู่หนึ่ง อันนี้รถสตาร์ทแล้วนะครับผม เราจะมาดับจากรีโมทนะครับผม นะครับกดสั่งดับครับ รถดับแล้วนะครับผม ฟังก์ชันต่อมานะครับผมจะเป็นเดินเข้ารถคลายล็อกออโต้นะครับผม อันนี้เป็นคลายล็อกนะครับผมเดินออกนอกรถครับ รถล็อกแล้วนะครับผม ต่อมานะครับผมจะเป็นฟังก์ชันเปิดฝาท้ายนะครับผม กดเปิดฝาท้ายครับ ฝาท้ายเด้งขึ้นแล้วนะครับผม อีกรอบครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับอีกรอบหนึ่ง ครับ โอเค